สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวหมีพาเลาะพาแซ่บ Channel มีแต่อ้วนไปหน้าเงินใช้บ่ทันพอครับผม วันนี้สิมาทอดปลาครับพี่น้อง ทอดปลานิล ปลาหมอคางดำเนี่ย ปนกัน ทอดกินกับตำบักหุ่งครับผม เดี๋ยวทอดปลาก่อน จั่งค่อยไปตำบักหุ่งครับ น้ำมันเดือดแล้วครับ มักทอดแบบนี้พี่น้อง เอาหม้อทอดเนี่ยมันจั่งบ่ติด น้ำมันเดือดแล้วเอาปลาลงไปครับ ตัวนี้มันตัวใหญ่พี่น้อง ทอดตัวเดียวก่อน ปิดฝาไว้ครับ หม้อทอดนี่มันกรอบดีพี่น้อง เดี๋ยวไปฝานบักหุ่งสับขา ให้ปลาสุกตำบักหุ่งครับ ส่วนประกอบเราเตรียมเรียบร้อย บักหุ่งสับเรียบร้อยครับผม ส่วนเครื่องปรุงเตรียมให้เรียบร้อยครับ มันนี่ใจเชฟตำครับผม นี่คือจอมยุทธครับผม เพิ่นฝึกวิชามาหลายปีแล้ว
ตึงเปี้ยเลยครับ ใส่เบิดนี่บ่
เตรียมให้เบิดทุกอย่างซุแนวใส่ไปเลย เอาไปเฮ็ดรอด
ใส่ขวดนำบ่
ใส่ขวดมันก็เผ็ดดีเด้ เพิ่นตำบักหุ่งแซ่บเลยครับ เชฟหน่อยนี่ ธรรมดาเลย ตำบักหุ่งนี่นะ เชฟหน่อยนี่ เพิ่นตำบักหุ่งแซ่บครับ ใส่น้ำตาลนำเหรอ เอาน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บ อุ้ย อุ้ย ขึ้นหัว ขึ้นหัว
ไปฉีกขึ้นหัวแล้ว
งั้นท่านรอก่อนเด้อ ไปเอาน้ำตาลปี๊บ นี่น้ำพี่น้อง นี่จอดรถเก็บข้างทางครับผมนี่ ในผักเกษตร ให้น้องลุงเป็นคนเก็บให้ครับ เอาละครับ เชฟเราก็สิเริ่มการปรุงแล้วนะครับ แป๊บเดียว เอาเส้นบักหุ่งลงไปแล้ว คือว่าใส่เบิดเส้นบักหุ่ง
ลืม
ทำไปเลย กระเทียมคือใส่หน่อยเดียว กีบเดียวเองนะ
ไม่ใช่เบิดหัวเหรอ
เหรอ บางทีเคี่ยเนี่ยใส่ไป แนวเนี่ยใส่หลาย
บ่ขี้เหี้ยดิ
เคี่ยฝาลงไป ตำบักหุ่งแซ่บ อีกผู้หนึ่งตำแซ่บพี่น้อง แต่บ่ทันมาฮอดอยู่ มาช้าโพด
ผู้ใด
กรวิทย์เด้ตำแซ่บเพื่อน
คือบ่มา
กำลังมา ของมาให้เจ้านายอยู่ครับ ใส่หน่อยแท้น้ำปลา
ใส่หลายมันเข้มเนาะ
เออ
จะบ่เอาบ่วงมันน่ะ
นี่ล่ะ
มันสิเข้มไหม
เฮ้ย กะกะเอา ใส่ปลาแดกหลายก็แซ่บตัว เข้มจังเลย โอ้ สามกระบวยเลยครับ
สิเข้ม
ตาลทรายครับผม
หวานซะเนาะ นี่
นี่เนี่ยหมองมันแซ่บครับผงชูรสครับผม ผงนัวครับผมนี่เบิ่งสังเกตเบิ่งหัวคนต่ำรถครับผมสิบ่ยังครับพี่น้อง คือแต่ละพ่วงตะหลิวไหม
มันก็ไงพูดกันก็ได้ ขับโคกเลย
โอ้ ชิมเบิ่งบัดลุงชิมดู
ลุงชิมดิ ลุง
บ่เข้มก็โอเคนะ
อย่างมันเค็มเดียว เฮ้ย
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
เป็นไง
เป็นยังไง
จืดนะ
จืดก็จืด
มันเป็นโรคไตหรือเปล่า
ผู้ต่ำชิมเบิ่ง เป็นไง
แซ่บ
แซ่บ
บ่เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวใส่อีกเน่าหลายอยู่
เดี๋ยวไปลองชิม
นี่แซ่บเฮาก็แซ่บคือเก่าล่ะ แต่ว่าแซ่บเฮาก็แซ่บ ปลาเฮากำลังสิไหม้แล้วตอน
ลองชิมมึง
ใส่มือนี่นะพี่น้อง
พอดียัง
ได้อยู่
ได้ยังได้ขี้แตกได้ยัง
แต่มันมาขาดน้ำปลาได้เฮาอ่ะ
จะไปใส่อีกว่า มันเข้มเหรอ
ใส่น้ำปลานั่นแหละพอดีเลยพอ ตักบัดที่นี่ ตัก
นี่ของแม่
ใส่ถาดเลย เดี๋ยวเรากินแล้วเราจานมาตักแบ่ง ใส่ถาดไปเลย งวะลงไปอ๋อเป็นไงครับพี่น้องสีสันหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่ ถ้าเป็นตาแซ่บก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหมีนำครับพี่น้อง นี่ เข้าไปขึ้นกันมากมื้อนี้ครับนี่
แมงก็ยาก
โรยลงไปครับโอ้เผ็ดดีอยู่เลย โรยลงไปครับผมนี่เพิ่มสีสันหน้าตาโอ้ ขาดแตะผักระบัดที่นี่บ่มีผักกินพี่น้อง พอมีอยู่มื้อนั้น มันเกิดลูกสาวหมูกระทะเขาให้ผักมาหลายอยู่ เอาละพี่น้องบัดนี้โอ้ยแซ่บ แซ่บน้ำในผักกระถินนี่แหละ <coughs> มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันเด้อบัดนี้ <coughs> ก่อนสิมาแซ่บกัน คือเก่าล่ะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับสุขุสุขคนที่มาติดตามรับชมบ่าวหมีนะครับ ต้องเป็นกำลังใจให้ ก็มาติดตามกันหลายๆครับผมพี่น้องเดี๋ยวมีกำลังใจเฮ็ดคลิป ใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับผม มื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งทอดปลาครับผม ปลาต้องใช้สิใหม่แล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งปลาก่อนไปหาผักน้ำครับผมพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับผม ไปแล้วครับผมพี่น้อง